สวัสดีครับ ผมนาย Ratthaphon Somdee ครับ นักศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับ วันนี้ผมมีหัวข้อมานำเสนออยู่สองหัวข้อครับ ก็คือ คุณสมบัติของไม้ครับ และวิธีการ ป้องกันและรักษาเนื้อไม้ และการจัดเก็บรักษาไม้ครับ เรามาเริ่มกันที่คุณสมบัติของไม้กันเลยครับ คุณสมบัติของไม้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ คือ สมบัติทางฟิสิกส์และสมบัติทางกลครับ สมบัติทางฟิสิกส์ก็จะมี ปริมาณความชื้นครับ ความร้อนจำเพาะ ความร้อนจำเพาะก็คือ ค่าอัตรา ระหว่าง มวลของไม้ต่อมวลของน้ำที่ปริมาตรเท่ากันครับ โดยจะมี เกณฑ์การทดสอบคือมาตรฐานการทดสอบมยพ 1227-51 ครับ ก็จะมีความหนาแน่นครับ ความหนาแน่นก็คือ อัตราส่วนน้ำหนักต่อปริมาตรของไม้ที่ มีความชื้น ขณะทำการทดสอบครับ แล้วก็จะมี สมบัติด้าน ความร้อนครับ ค่าความร้อนจำเพาะ ค่าการแพร่ความร้อน แล้วก็สัมประสิทธิ์ ของการขยายตัว เมื่อได้รับความร้อนครับ ต่อมาครับจะเป็นสมบัติทางกลนะครับ สมบัติทางกลก็จะมี กำลังต้านทานแรงอัดครับกำลังต้านทานแรงอัดก็จะแบ่งเป็น 2การทดสอบครับ คือ กำลังต้านทานแรงอัด ในแนวตั้งฉากเสี้ยนของไม้ครับ ก็จะมีเกณฑ์เป็นมาตรฐานการทดสอบมยพ 1221-51 ครับ แล้วก็จะมีกำลังต้านทาน แรงอัดในแนวขนานเสี้ยนของไม้ครับ ก็จะมีเกณฑ์เป็น มาตรฐาน การทดสอบมยพ 1222-51 ครับ ต่อมาครับ การ ทดสอบกำลังต้านทาน แรงดัดของไม้ครับ ก็จะมีเกณฑ์เป็นมาตรฐานการทดสอบมยพ 1224-51 ครับ แล้วก็การหาค่าความชื้นของไม้ครับ มีเกณฑ์คือมาตรฐานการทดสอบมยพ 1223-51 ครับผม ต่อมาครับ การทดสอบหากำลังต้านทานแรงดึงและ ความต้านทานการแตกหักของไม้ครับ จะมีเกณฑ์คือมาตรฐานการทดสอบมยพ 1225-51 ครับผม ต่อมาครับ การทดสอบกำลังต้านทานแรงเฉือน ในแนวขนานเสี้ยนของไม้ครับ ก็จะมีเกณฑ์เป็นมาตรฐานการทดสอบมยพ 1226-51 ครับ การทดสอบเหล่านี้ครับก็จะเป็นการทดสอบเพื่อ หาว่าไม้ที่เรานำมาทดสอบนั้น สามารถนำไปใช้ในทางวิศวกรรมได้หรือไม่ครับ จะนำไปสร้างบ้านทำโครงอะไรต่างๆ ได้หรือไม่ จะปลอดภัยไหมก็ขึ้นอยู่กับการทดสอบนี้ครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ ต่อมาครับ หัวข้อที่2ครับคือวิธีการป้องกันและรักษาเนื้อไม้ด้วยการจัดการ หัวข้อที่2ก็คือวิธีการป้องกันและ รักษาเนื้อไม้และการจัดเก็บรักษาไม้ครับ เรามาเริ่มกันที่วิธีป้องกันและรักษาไม้กันเลยครับ คือ จะแบ่งออกเป็นการ อบด้วยน้ำยาแล้วก็การทาหรือพ่นครับ การอาบด้วยน้ำยาครับก็จะแบ่งเป็น2อย่างก็คือ การอัดน้ำยาแบบเต็มเซลล์แล้วก็การอัดน้ำยาแบบไม่เต็มเซลล์ครับ การอัดน้ำยาแบบเต็มเซลล์นะครับ เป็นการอัดน้ำยา เพื่อ ให้น้ำยานะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อไม้ได้ให้มากที่สุดครับ โดย การใช้แรงดันที่ 7-13 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรครับ ที่อุณหภูมิ 80 องศาถึง 100 องศาครับ นานเป็นเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ ส่วนการอัดน้ำยาแบบไม่เต็มเซลล์นั้นก็จะเป็นการอัดน้ำยาเพื่อให้ น้ำยาซึมเข้าไปในเซลล์ และ ติดกับเซลล์เท่านั้นครับ โดยจะใช้ แรงดันประมาณ 2-7 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรครับ ส่วนการทาหรือพ่นนะครับ การทาก็จะเป็นการทา ที่ประหยัด ต้นทุนครับ การใช้จ่ายต่ำ โดย การทานั้นก็โดยใช้แปรงครับ แปรงทาสีชุบกับน้ำยา แล้วก็ทาไปที่เนื้อไม้ครับ ส่วนการพ่นครับ การพ่นก็จะต้องพ่นอย่างน้อย2ครั้งนะครับ เพื่อให้ น้ำยานั้นซึมเข้าไปใน เนื้อไม้ได้ดีครับ ต่อมาครับ การจัดเก็บรักษาไม้นะครับ การจัดเก็บรักษาไม้เราก็จะว่ากันด้วยเรื่องสถานที่เก็บไม้ก่อนนะครับ คือสถานที่ก็จะต้อง โล่งโปร่งครับ อากาศถ่ายเทได้ดีครับ มีหลังคากันแดดกันฝนครับ แล้วก็ ฝาผนังต้องเปิดปิดได้ครับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทความชื้นออกไปครับ แล้วก็พื้นที่นั้นต้องแห้งนะครับ พื้นที่การเก็บไม้ต้องแห้ง แล้วก็ไม่แฉะ ไม่มีน้ำขังครับ ส่วนวิธีการ รักษาไม้นะครับ ก็จะมี การกองไม้ครับ การกองไม้นี้ก็จะต้อง กองไม้ให้อากาศ รอบๆครับ สัมผัสต่อไม้ได้ดีครับ เนื้อไม้ต้อง หน้าไม้ต้องสัมผัสกับอากาศทุกด้านนะครับ แล้วก็การแช่น้ำครับ การแช่น้ำก็จะทำให้แป้งหรือน้ำตาลในเนื้อในไม้นะครับ สลายหายไปครับทำให้การ สึกหรอกัดกร่อนไม้นั้น น้อยลงครับ แล้วก็การ อบหรือการผึ่งครับ การอบหรือการผึ่งก็เป็นการทำให้ไม้ครับ แห้งพอดีครับ ดีต่อการใช้งานทางวิศวกรรมครับ แล้วครับเป็นการอัดไม้ด้วยความร้อน หรือว่าการอัดด้วยพลาสติกครับ แล้วก็การ อบน้ำยาครับ อบน้ำยาก็ ทำให้ ไม้นะครับจะไม่มี แมลงปีกแข็งมาเจาะมากัดครับทำให้ไม้สึกหรอครับ กับผมนาย Ratthaphon Somdee ครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ